กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Garo Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาแนะนำ 5 เกม Open World สเปคต่ำนะครับ ซึ่งไม่มีการ์ดจอก็สามารถเล่นได้แน่นอน ซึ่งทั้ง 5 เกมที่ผมนำมายกตัวอย่างวันนี้ก็จะเป็นเกมจากคอมพิวเตอร์ของผมเอง ซึ่งบอกเลยว่าทั้ง trailer แล้วก็ ตัวเกมที่เห็นนี้ก็จะเป็นการปรับต่ำสุดทั้งหมดเลยนะครับ รับรองว่ามาจากคอมพิวเตอร์ของผมตรงปกอย่างแน่นอน ไปดูกันเลยว่าจะมีเกมมันๆทั้ง 5 เกมนี้จะมีเกมไหนถูกใจเพื่อนๆกันบ้างนะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลย ก่อนจะรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เกมที่ 1 Saints Row iv เกมแนว Open World มุมมองบุคคลที่ 3 จากค่าย Dev เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2013 เกม Action Open World ในธีมอนาคตนะครับ ซึ่งเราจะได้รับบทเป็นท่านประธานาธิบดี และ The Gang Saints Row ของเราออกปราบปรามเหล่าเอเลี่ยนที่บุกยึดครองโลกนะครับ จุดเด่นที่ทำให้ Saints Row iv ไม่เหมือนกับเกม Open World ทั่วไปนั่นก็คือพลังพิเศษที่เรามีนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะได้ควบคุมพลังพิเศษเหนือมนุษย์ซึ่งเรามีอยู่นั่นเอง ทั้งการสามารถบินได้และวิ่งไวเหมือน The Flash เลย นอกจากนั้นนะครับในตัวเกมก็จะมีอาวุธไฮเทคมากมายล้ำยุคนะครับ หรือว่าอาวุธเกรียนๆก็มีให้เลือกเล่นเลือกใช้กันมากมายนะครับ ซึ่งจะมีความอิสระในการต่อคอมโบเพื่อจัดการศัตรูในตัวเกม ขนาดแผนที่หรือว่า map ในเกมนี้ก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ รับรองว่าเล่นได้เป็นเพลินหลายชั่วโมงแน่นอน จะมีภารกิจ quest หลักและ quest เสริมให้เลือกเล่นมากมายนะครับ ตัวเกมก็ภาพอลังการนะครับ ภาพเป็นแนวแบบไฮเทคล้ำยุคนะครับ นี่ขนาดปรับต่ำสุดแล้วนะ ปรับต่ำสุดก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับสำหรับภาพของเกม Saints Row iv ซึ่งเป็นเกมที่กินสเปคน้อยมากเลย ยังไงก็ไปหาโหลดเล่นกันได้นะครับสำหรับ Saints Row iv แนะนำเลยนะครับ เกมนี้ผมชอบมาก เกมที่ 2 Just Cause 2 เกมแนว Action Open World มุมมองบุคคลที่ 3 จากค่าย Square Enix เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2010 เกมแนว Action Open World สมจริงนะครับ ภาพสวยตระการตาแน่นอนสำหรับเกมนี้แนะนำเลยนะครับ ซึ่งเราจะได้รับบทเป็น สายลับนะครับริโตออกปฏิบัติการไล่ล่าเหล่าผู้ก่อการร้ายแล้วก็ผู้มีอำนาจต่างๆ ภายในเมืองนะครับ ซึ่งเกมนี้บอกเลยว่าภาพสมจริงแล้วก็สวยมากๆ ซึ่งขนาดไฟล์ก็เล็กมากๆนะครับ น่าจะไม่เกิน5 จิกด้วยซ้ำสำหรับเกม PC สเปคต่ำเล่นได้แน่นอน เป็นเกมที่ไม่กินสเปคเลยนะครับ แล้วก็ผมรับรองว่าลื่นกว่า Saints Row iv เมื่อกี้แน่นอน ในเรื่องของ gameplay นะครับ อาวุธก็มีให้เลือกเล่นมากมาย ก็เป็นโลกยุคปัจจุบันนะครับ ครบเครื่องแน่นอนสำหรับเกมนี้ ก็มีโหมดขับเครื่องบินแล้วก็มี ยานพาหนะครบเครื่องนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ชอบแนวแอคชั่นสมจริงนะก็ไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับ สำหรับ minimap หรือว่าแผนที่ของเกมนี้นะครับ บอกเลยว่าใหญ่ที่สุดใน 5 เกมที่นำมาแนะนำให้เลย ใหญ่มากๆนะครับสำหรับเกมนี้ต้องไปลองหาเล่นกันดูนะ บอกเลยว่าโคตรมัน สำหรับใครที่ชอบนะครับ เกมธีมแนวปัจจุบันแอคชั่นแบบสมจริงนะครับ ภาพก็สวยนะ ไม่กินสเปคด้วยนะครับ ก็ลองไปหาโหลดกันได้เผื่อจะเล่นได้ลื่นนั่นเอง แนะนำเลยนะครับสำหรับเกมนี้ก็มันอยู่เหมือนกัน เกมที่ 3 Prototype 1 เกมแนวแอคชั่น Open World นะครับ มุมมองบุคคลที่ 3 จากค่าย Activision เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2009 ก็อาจจะติดเรทนิดนึงนะครับสำหรับเกมนี้ Prototype 1 ก็จะมีฉาก 18 บวกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ฉากเลือดสาดนะ ก็จะเป็นเกมธีมแนวไวรัสระบาดล้างโลกนะครับ หรือว่าไวรัส Black Light นั่นเองสำหรับเกมนี้ เราจะได้รับบทเป็นอเล็กเมอร์เซอร์นะครับ ซึ่งถูกจับตัวไปทำการทดลองโดยรัฐบาลนะครับ จนเราเนี่ยสามารถเข้ากับไวรัส Black Light และมีพลังพิเศษอยู่ในตัว แต่ก็ทำให้ความทรงจำของเราได้หายไปนะครับ เราจะต้องออกตามหาความทรงจำของเราและโค่นล้มรัฐบาล ก็สำหรับ map ในเกมนี้ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ ซึ่งภารกิจก็โคตรมันเลย ภาพก็จะดูคลาสสิกหน่อยๆนะครับ นี่เป็นการปรับตามสูตรแน่นอน ก็จะมีท่าไม้ตายต่างๆนะครับ ซึ่งโคตรเท่เลยสำหรับเกมนี้นะ ก็จะมีโหมดต่างๆเกี่ยวกับเรานะ ซึ่งตัวเรานั่นแหละคืออาวุธนะครับ จะมีโหมด ต่างๆให้เลือกเล่นมากมาย จะเป็นเกมแนว18 บวกขึ้นไปนะ เลือดสาดหน่อยนะเกมนี้ ก็จะมีท่ามากมายให้เราเลือกต่อคอมโบกันเองนะ สำหรับใครที่ชอบเกมแนวไวรัสระบาดนะครับ แนวซอมบี้ แนวพลังเหนือมนุษย์ ก็สามารถไปเลือกเล่นกันได้นะครับ คุณอาจจะติดใจก็ได้สำหรับเกมนี้นะครับ กับเกม Prototype 1 เกมที่ 4 Far Cry 2 เกมแนว Action Open World มุมมองบุคคลที่ 1 จากค่าย Ubisoft เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2008 ก็เป็นเกมคลาสสิกอีกเกมหนึ่งเลยนะครับสำหรับ Far Cry 2 ซึ่งก็เป็น เกมที่ดังมากๆเลยนะครับ ไม่มีใครไม่รู้จัก Far Cry แน่นอนสำหรับเกมภาคนี้ ก็จะเป็นภาคที่เก่าหน่อยนะครับ แต่ก็ยังสนุกใช้ได้เลย ภาพก็ยังสวยงามคลาสสิกเหมือนเดิมเลย ก็จะมีอาวุธต่างๆนะครับ ให้เลือกเล่นมากมาย จะเป็นแนว ทหารรับจ้างนะครับ ในเมืองแอฟริกานั่นเอง เราก็ได้รับบทเป็นทหารรับจ้างคนหนึ่ง ซึ่งรับภารกิจมาให้ ไปฆ่าล้างอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเอง จะเต็มมาทั้งระเบิดแล้วก็อาวุธต่างๆเลยนะครับ โคตรคลาสสิกเลยสำหรับเกมนี้ ก็ไม่พูดมากแล้วสำหรับเกมนี้บางคนก็อาจจะเคยเล่นมาแล้วนะ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งสำหรับคอมสเปคต่ำนะครับ ซึ่งไม่กินสเปคแน่นอน สำหรับไฟล์ในตัวเกมนี้ก็มีเพียงไม่เกิน 4 กิกนะครับ แต่ว่าสามารถเล่นได้หลายชั่วโมงกว่าจะจบนะ ก็เป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะครับ เล่นเพลินดีนะ แต่จะเล่นยากนิดหน่อยนะครับสำหรับมือใหม่ ถือว่าต้องปรับตัวนิดนึงสำหรับเกมนี้ ซึ่งก็จะมีระบบยานพาหนะนั่นก็คือ รถนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมี GPS แล้วก็แผนที่ติด สำหรับแผนที่ในเกมนี้นะก็ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ เดินรอบแมปนี่ใช้เวลานานมากเลย ศัตรูนะครับก็ไม่ยากไม่ง่ายเกินไปนะ ก็ถือว่าเป็นเกม แนว FPS ที่สนุกเลย FPS Action แนว Open World ก็ไปหาเล่นกันได้นะครับสำหรับเกม Far Cry 2 เกมที่ 5 Crysis เกมแนว Action Open World มุมมองบุคคลที่ 1 จากค่าย Crytek เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2007 สำหรับ Crysis นะครับก็จะเป็น ธีมแนวทหารยุคอนาคตนะครับ ซึ่งเราจะได้รับบทเป็นทหารที่มีชุดนาโนสูทนะครับ ก็เป็นชุดพิเศษนะครับ ซึ่งทำให้เรานี่มีพลังพิเศษในการทำภารกิจต่างๆนะ ก็จะมีทั้งการปรับแต่งอาวุธ การวิ่งไว แล้วก็มีพลังโจมตีที่มากขึ้นนะครับ ก็จะมีหลายโหมดให้เราเลือกเล่นเลย ก็เป็นเกมที่มันอีกเกมหนึ่งนะครับ ซึ่งสเปคต่ำมากๆก็สามารถเล่นได้เลยสำหรับเกมนี้ ขนาดมินิแมปหรือว่าแผนที่นะครับ ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลย ซึ่งจะเป็นเกาะ แห่งหนึ่งนั่นเอง ก็เป็นเกมที่มันอีกเกมหนึ่งนะครับ สำหรับเกม Action แนว FPS Open World นะ ซึ่งหาได้น้อยมาก สำหรับใครที่ชอบเกมแนว ล้ำยุคแล้วก็เป็นแนว FPS ด้วยนะครับ ก็แนะนำเลยสำหรับเกมนี้นะ โอเค ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย